We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
สตาร์กิ้งเอ็มเพรสโฮเทล
เฮ้ยตรงนี้มีนะ ขวามือเรามีขวามือเราเอ้ยซ้ายมือ
Shoot, loot, then time to scoot.
Enough chatting. Let's get to work.
มีตัวเกิดไหมพี่
จริงนะ
มี
เริ่มเข้าไปใกล้หน่อย
มี
เข้าหน่อย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ลองได้เข้ามาแล้ว
ทางนี้น่าจะมีนะ ทางนี้
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่ามารู้อย่าวิ่ง
Releasing Falcon.
บอกว่าอย่าวิ่งไง เอาเงี้ยเอาเงี้ยไอโก้เอาเงี้ย
ไม่มีเข้า
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
ยิง รอ5 วิผมสแกน
ใช่พี่
รอสแกน สแกน
กันเลย
ใครยิงอะไร
ก็ยิงบัตรให้หน่อย
บอท
บัตรยิงผม
เดี๋ยวนะ
ข้างในยิง ข้างในยิงครับ
เอาดิเอาดิบวกดิ เอาเลยไปเลย ข้างหลังเหรอ ตรงไหนตรงไหนติ๊กดิติ๊กดิติ๊กกันหน่อยติ๊กกันหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โดน
เก้า
มาจากไหนวะตอนแรกไม่เห็นนะ
มีตัว
พี่ตามระวังนะ
The Havoc train has arrived at the station. Watch out for the guards while you're looting.
ตัวดาวหนึ่ง
เดี๋ยวที่บ้างวะ
อยู่ตรงนู้น ข้างหน้าผมเลย ปล่อยตายเหรอ
จะตายเลย
เราสแกนครับ
สวย พี่ตั้มพี่แบ่งของผมบ้าง
ได้ได้แบ่งแล้วเอาเลย
ของผมอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ไปหมดแล้ว นี่ยังมีนี่อยู่ ก่อขยะไปเล่นน่ะ
โอเคโอเค
ได้นะเล่นได้นะยังเหลืออยู่ เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวป่ะ
ไม่มี
ฉันผมเก็บไปเล่นแล้วกัน
อะไรมา
เปล่า
อะไรมา
ไม่ได้ใช้ได้
เปล่า
แน่ใครโทรมา กูว่าใช่แน่เลยมีคนโทรมา
เปล่า ไม่ใช่แบตมันจะหมดหาสายชาร์จไม่เจอ
โหเนียนเนาะ
พี่ตั้มอย่างเท่เลยอะ
มีคนโทรมาแล้ว
สไนปังปังปัง
นี่ไงแบบว่าแบ่งมาไม่รู้อยู่ในกระเป๋าตรงไหนก็หาไม่เจอ
ใช่ไหมนะ
ตัวนี้เก่งมากเลย
เอาแบงค์หานานหน่อย
ถ้ามีเกาะมีอะไรไหม
กัดไม่รู้จำไม่ได้ว่าอยู่กระเป๋าไหน
มีอะไรนะ อืม
เอาแบงค์หานานจังเลยนะ
มีกระเป๋าไหม
เอาแบงค์ยี่ห้ออะไรเนาะหานานขนาดนี้
เจอแล้วนี่ไง
มีเกาะทำได้ไหม
อ่ะเจอแล้วโอ้โหเมื่อกี้หาไม่เจออยู่เลย
เจ็ดไม่มีอีกแล้ว
ไม่ใช่ก็ไปหาเจอเลย
เนี่ยไอ้กรอบมันเนี่ยเก็บเอาแล้วไปขาย
แบบแน่
ใช่ใช่
ไอ้
นะ
สแกนแป๊บนึงท่านรอก่อน
อะไรนะ เปล่าอะไร เอาแบงค์หานานจังว่าอยู่
Great. Eliminate the high-value target and get your reward.
ไม่ก็บอกว่ามันอยู่กระเป๋าไหนไม่รู้หาอะไรกระเป๋า
นี่ถ้ามีสิบกระเป๋าหาบอกหาสิบกระเป๋าอะ
ก็มันมีเยอะกระเป๋าอ่ะ
เชื่อแหละเชื่อแหละ หลอกมีเยอะเยอะ หาไม่เจอเลย หลายใบ ของไหนงา
เล่นเกมเหรอไม่ทำ
Excellent, operator. You've completed the mission.
เมื่อกี้น้อง คนเดียวเล่นเกมไปเลย ใช่แต่ไม่ได้คุยได้ไม่มีปัญหา ไม่กระทบกับการคุย
แล้วไม่ใส่แว่นแล้วอะเดี๋ยวก็แสบตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่แว่นก็ได้ ใส่หูฟังแทน
อ่ะ งั้น
ใส่แว่นเหมือนคนแก่ไหมไม่เหมือนหรอก
ถ้าเราก็มึงขอเอากระเป๋า
ตาแสบ ตาแสบ
ใช่
เอากระเป๋ามันแป๊บ
ตามตาม ตาม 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 ตามตรุมตรมตรุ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 ม ตึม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 
จะใครวิ่งไงนี้
ไปไหนดีพี่
อย่างใครวิ่งอย่างใครวิ่งข้างใน
ก็มันมีแบบเนี้ยที่เมื่อก่อนเคยมีอ่ะ
อืม เดี๋ยว
อยากซ่อมเกาะสับว่ะ สแกน
Let's see where you're hiding.
ตรงนั้นบอทนะ
อะไร
คิดถึง
โอเค ครับ
อ่ะแต่ชุดที่ตัดมันจะได้เมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะเดือนหนึ่งอะครับ
ฮะ
เดือนหนึ่งเหรอ
คน
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่คือได้ใช่ไหม
เดือน
I'll cover you.
นี่กระโดดลงมายิงเลยครับน้องๆ
Fight as a team.
อ่า
Changing mags.
จะมีอีกตัวหนึ่งนะมันล้ม อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยข้างๆก็มีพี่
เออมึง
โหเยอะจัดเลย
โอ้โหเหี้ยโผล่ปะน่ะ โอ้โหมัน โดนถาถม ซ้ายขวาสาม
โอ้โหกี่ตี้วะเนี่ย
น้องเพิ่งไปเข้าร่วมกลุ่มมา
โอ้โห
น้องเพิ่งไปเข้าร่วมกลุ่มรีวิว CJ มอ
เยอะจัดกี่ตี้อะเมื่อกี้
คืออะไร
ในเฟซอะ
มันไว้ทำอะไร
ทีมอีกเหรอ
มัน CJ มันส่วนช่วงเนี้ยมันจะ
ไม่รู้
โอ้เข้ามาพร้อมกันเลยอะ
จัดโปรบ่อย น้ำยาซักผ้าอุ๊ย น้ำยาซักผ้าดาวนี่ปกติถุงละแบบใกล้ๆ60มันก็เหลือสัก30กว่าบาทอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเดือด
คนในกลุ่มก็จะมาแชร์กันอะไรเงี้ยเวลามีของถูกๆใน CJ
มันมีคนมาหารังนกเยอะเว้ย
มันก็มีพวก บางอย่างแบบ จากแพงๆก็เหลือแค่5 บาทนี้ก็มีแล้วนะ